สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ จะเป็นสินค้าเป็นพลาสติก model kit นะครับสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ เป็นอุลตร้าแมนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ULTRAMAN SUIT Ver เจ็ดจุดสาม นะครับ หรือว่าอุลตร้าเซเว่นนั่นเองนะครับนำเข้าอันเนี้ยเป็นของ TOYLAXY นะครับ ไปซื้อหากันได้ที่เว็บไซต์ของ TOYLAXY หรือว่าแฟนเพจ เฟซบุ๊ค TOYLAXY นะครับ ผลิตโดยนะครับ Eastern Model นะครับผมก็ตัวนี้ถือว่ากล่องมันจะใหญ่มากๆเลยนะ คือดูในกล้องอาจจะไม่เห็นความใหญ่แต่ว่าเอามาลองเทียบกับมือแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่มีแค่ สี่ร้อย กล่องนะครับในโลกเท่านั้นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีเวอร์ชั่นที่เป็น metallic อยู่นะครับ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นปกตินะ ส่วนนี้เป็นร่าง Stealth Mode นะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นตัว Ultra เซเว่น ที่มี part ครบเลยนะครับ นี่ Specium Crusher นะครับ Specium Sword นะครับ อี เอ็กซ์ Rifle นะครับ นี่ แล้วก็จะมีจุดที่เล่นกับไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ ที่ดวงตาแล้วก็หน้าอกนะครับ แล้วก็นี่ Specium Crusher Function นะฮะก็ยืดออกแล้วก็กางแขนแบบก้ามปูได้นะครับ ตัวหุ่นก็จะตามนี้เท่านั้นนะครับอ่ะก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแกะประกอบเลยนะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับที่เป็น Stealth Mode เนี่ย ก็จะเป็น Build Up ให้ดูไปแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า มาแกะกล่องกล่องธรรมดาก่อนนะ มันก็จะเป็นแบบชั้นสองชั้นแบบนี้นะครับ จะเป็นปลอกนะครับ แล้วก็อันนี้จะสกรีนว่าอุลตร้าแมนนะครับ สูตรเวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม นะครับ เปิดออกมานะนี่จะซ้อนมาอีกกล่องหนึ่งนี่ก็จะเจอตัว decal น้ำนะครับ เยอะมากนะครับ ตัว decal แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือในการประกอบ อันนี้จะเป็นเล่มสีนะครับ เป็นหน้าสีนะแล้วก็ part นะครับในการต่อ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ การต่อมันค่อนข้างจะยุบยับนะครับ แล้วก็ตอนต่อของตัวอุลตร้าแมนธรรมดาเนี่ย เอ่อ อันไหนด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขาไม่ได้บอกเลยนะ คือต้องค่อยๆต่อนะครับ ถ้าคือเอาชิ้นส่วนมาตัดตัดแยกแล้วต่ออาจจะสับสนนะครับ ต้องค่อยๆต่อไปทีละส่วนนะ อันนี้ก็จะเป็น part มือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คู่นะครับ แปด คู่เยอะมากนะครับ part อาวุธ นี่ คือความแตกต่างจากกล่องแรกที่ได้เปิดรีวิวไปก็จะเป็นในส่วนของ part อาวุธนั่นเองนะครับ เพราะว่าอุลตร้าแมนกล่องแรกจะเน้นเป็น part effect ส่วนอุลตร้าเซเว่นเนี่ยจะเน้นเป็น part อาวุธนะครับ อืม อ่ะ ตามนี้ นับถุงกันเลยดีกว่านะ ว่าเยอะแค่ไหนนะครับ หนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห อันนี้เป็น part อาวุธนะ สิบ มีทั้งหมดสิบถุง แล้วก็อันนี้จะเป็นแผงวงจรนะครับ แต่ไม่ได้มีฐานมาให้นะฮะ นี่ฐานก็ไปซื้อเอาเอง เอาละครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องของตัวที่เป็นร่าง stealth นะครับ นี่ เจ็ดจุดสาม นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดึงสไลด์ออกมา พัว นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษลังนะครับ สกรีนว่า อุลตร้าแมน นะครับ สูตรเวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม เปิดออกมาเจอถุงแรกนะฮะ สีก็จะต่างจากตัวร่างปกตินะครับ อ่ะ ถุงที่หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ตัวดีคอน้ำนะครับ แล้วก็แผงวงจรที่ไม่มีฐานเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็คู่มือนะครับ ก็วิธีประกอบเหมือนกันแหละของสองตัวนี้นะครับ อ่ะ ดูหน้าสุดท้ายเลย ตามนี้ โอเคครับ ผมก็เอาแผงทั้งหมดนะฮะของตัว Stealth นะครับ ทั้งหมด สามสิบสอง แผงนะฮะทั้งหมด สามสิบสอง แผง แล้วก็ ในส่วนของที่เป็นร่างธรรมดาเนี่ย ผมเอามาประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่คือร่างธรรมดานะครับ ก็จะเห็นว่าสีแผงเนี่ย จะไม่เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ ตามที่ได้แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ อ่ะทีนี้ นอกจากว่ามันจะแตกต่างกันที่สีของบางส่วนแล้วเนี่ย บางอย่างก็จะแตกต่างโดยสิ้นเชิง อย่างเช่น ชิ้นนี้ จะเป็น part ดาบนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเขาลงสี metallic มาให้เลยนะครับ ตรงดาบนี่จะเป็นสีเงิน ซึ่งถ้าเอามาดูจากตัวหุ่นนี่ ของเก่ามันจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ เหมือนชิ้นของเกราะนะครับ แต่ว่าร่าง Stealth เนี่ยเขาจะพ่นเงินมาให้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ ก็จะเป็นสองชิ้นเลยในร่าง Stealth นะครับ ที่เขาพ่นเงินมาให้ สีปลอกดาบก็จะไม่เหมือนด้วย อันนี้จะเป็นแบบน้ำเงินเข้มแบบเข้มๆไปทางดำๆเลยนะฮะ แต่อันนี้ก็จะออกเป็นเทาๆไปนะครับ แล้วก็จะมี part ที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันลื่นอ่ะ นี่ ไว้สำหรับติดเข้าไปที่ปลอกดาบ เพื่อเวลาเราเสียบดาบเข้าออกเนี่ยมันจะมีแรงหนืดแรงฝืด มันจะทำให้ไม่หลวมนะครับตรงนี้ แล้วก็ part ชิ้นนี้ดูเผินๆนะครับ มันเหมือนไม่มีอะไร แต่เราจะสังเกตว่าตรงนี้นี่ เขาจะพ่นมานะฮะ นี่ พ่นมาเพิ่มให้สีมันต่างขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่เฉพาะมุมตรงนี้นี่สวยคือแบบสวยเลยนี่ ไล่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ คืออุลตร้าแมนกล่องก่อนหน้าที่ผมได้ทำบิวอัพไปอ่ะ ร่าง Stealth อ่ะ มันจะต่างแค่สี แต่ว่าไม่ได้เพิ่มกิมมิคอันอื่นมาให้นะครับ อ่า อันนี้ด้วยอีกหนึ่งแผง ก็จะเป็นตรงนี้จะพ่น metallic มาให้นี่ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันต่าง มันจะไม่เหมือนเป็นสีพลาสติกอย่างนี้แหละ จะเป็นตรงนี้สี่ชิ้นนะฮะที่เขาพ่นมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกข้อเท้านะครับ นี่คือจุดแตกต่างผมถือว่า โอเคเลยนะ เพราะว่า เรียกได้ว่าเออทาง Eastern Model อ่ะเขาก็อัพ detail ขึ้นมานะครับ จากตัวธรรมดา ทำเป็นร่าง Stealth แล้วจากอุลตร้าแมนตัวเก่า พอมาเป็นอุลตร้าเซเว่น เจ็ดจุดสาม เขาก็อัพ detail ขึ้นไปอีกนะครับ ตามที่ได้เห็นตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าราคาจะถูกๆนะร่าง Stealth ไอ้ร่างตรงนี้เนี่ย เอ่อถ้าจำไม่ผิดประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ของทาง TOYLAXY นะครับ ที่ขายตรงเว็บไซต์นะครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แล้วไอ้ร่าง Stealth ก็ น่าจะ สามพัน up นะผมไม่แน่ใจนะ สามถึงห้าพัน อ่ะราวๆนี้ผมผมผมไม่ได้ดูราคาจริงๆนะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ up detail ขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมีอีกร่างที่เป็นร่าง metallic อยู่แล้วร่าง metallic ถ้าจำไม่ผิดก็ ราคา สองพัน ไม่ใช่ สองพัน ดิ สามพัน ปลายๆนะครับ ก็คือราคาแรงนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ แล้วก็นี่คือต่อเสร็จเรียบร้อยก็ยืนได้ปกตินะครับ นี่ แล้วนี่ก็คือคร่าวๆนะครับของทั้งสองกล่องนะครับ ทั้งตัวกล่องสีขาวแล้วก็กล่องสีดำนะครับ ในของตัว ULTRAMAN SUIT นะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม หรือว่า Ultra เซเว่น เจ็ดจุดสาม นั่นเองนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบหรือสนใจนะฮะ มีลิงก์นะครับ อยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เป็นของทาง TOYLAXY นะครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย หรือตอนนี้ ทางเว็บไซต์แฟนเพจนะแฟนเพจนะครับของ TOYLAXY มีให้ร่วมกิจกรรมอยู่เข้าไปที่ TOYLAXY นะครับ แล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรม มีแจกตัวนี้เลย ฟรีๆนะฮะ มีแจกตัวนี้ฟรีๆ เข้าไปดูกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบไปทำ build up ตัวนี้เลยนะครับร่าง Stealth ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในเกือบทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะต้องขออภัยไว้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม